สุชัญญาค่ะ ปีนี้อายุ หกสิบสี่ ปี อยู่จังหวัดนนทบุรียินดีมากๆนะคะ ที่ได้รู้จักกับเพื่อนในวัยเก๋าติดเกาะไซเบอร์ค่ะ ก่อนหน้านี้หรือปัจจุบันนี้นะคะ พี่คิมก็ยังมีอาชีพส่วนตัวนะคะทำค้าขายอยู่ค่ะ เพราะว่าการค้าขายนี่มันก็ไม่มีเกษียณนะคะ แต่พอมายุคโควิดเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้ว มันก็เหมือนกับว่าเราเกษียณจริงๆค่ะ เพราะว่าต้องมาเปลี่ยนวิธีการเริ่มทำงานใหม่นะคะ ต้องมาเรียนรู้เครื่องมือออนไลน์ เครื่องมือ ไอ ที เนี่ยนะคะ แล้วก็ชอบเรื่องของวันพุธเรียนในอย่างแฮปปี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าพอเราเราจะไปถามเด็กอ่ะ เราก็ตามเขาไม่ทัน แล้วก็เด็กเขาก็จะรำคาญเรานะคะ ก็มีโอกาสได้เข้ามารู้จักเพจ Young Happy แล้วก็มาเรียนออนไลน์กับวัยเก๋าติดเกาะไซเบอร์นะคะ แล้วระหว่างที่เราเรียนเราใช้เครื่องมือ แล้วเราก็ต้องฝึกหัดดู Facebook นะคะ ทำ YouTube อะไรไปใช่ไหมคะ แล้วระหว่างนี้เราก็จะคั่นรายการ เพราะว่ามันมีรายการในโทรศัพท์มือถือเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า หรือว่าจะเป็นของกินนะคะกะปิกุ้งแห้ง โอ้ย มาจากแหล่ง ผลิตทั้งนั้นเลย ทำให้เราก็แบบว่า F ค่ะ เขาเรียก ซี เอฟ ใช่ไหมคะ แล้วยิ่งมีไลฟ์นะคะ ไลฟ์แบบร้านเดิมๆที่เราเคยซื้ออยู่อย่างเงี้ยเราก็มีความมั่นใจ แต่ตอนนี้เราเดินทางไม่ได้ใช่ไหมคะ ผ้าไหมอย่างนี้ชอบดูกันมากเลย เพราะว่าราคาก็ย่อมเยาวกว่าปีที่ผ่านๆมานะคะ แล้วก็บางครั้งของอ่ะที่ร้านที่เราไม่รู้จักบางครั้งเราก็เสี่ยงซื้อมาใช่ไหมคะ มีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างเรียกว่าไม่ตรงปกนะคะ แต่ล่าสุดนะคะ เอ่อ พี่คิมก็เจอร้านหนึ่งนะคะ ก็คือของอ่ะสินค้าเขาอ่ะเป็นเป็น เอ่อ รองเท้าที่ใส่ในบ้าน ซึ่งเราก็ดูแล้วมันก็เหมาะกับเรายุคนี้นะคะ แก้ปัญหาตอบโจทย์เราได้มากเลย เราก็ชอบแล้วเราก็อยากได้นะคะ เราก็ทักซื้อเข้าไปค่ะ เขาก็บอกให้เราโอนเงินก่อน เราก็ยินดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่พอเราถอยเข้ามาดูในเพจเขานะคะ ไม่มีอะไรให้ดูเลยค่ะ มีแต่เรื่องของสินค้าตัวเนี้ย ลงโฆษณาที่เขียนว่าได้รับการสนับสนุนนะคะ มีอยู่ตัวเดียวเองเท่านั้นนะคะ แล้วก็เลย inbox ไปถามเขาว่ามีหน้าร้านไหมคะน้อง เขาบอกเขาไม่มีหน้าร้าน มีเบอร์โทรศัพท์ไหมคะ เขาก็บอกไม่มีนะคะ เอ๊ะ เราก็ใช่เหรอ เพราะบางครั้งเราอยากได้เบอร์โทรศัพท์ เพราะว่าเราไม่ใช่เราไม่ไว้วางใจ เผื่อว่าเราอยากจะถามอะไรว่ามันมีปัญหายังไงจะได้ติดต่ออะไรกันได้ เขาก็ไม่ให้เบอร์นะคะ เราก็เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ แบบนี้มันจะใช่เหรอ ในฐานะที่เราก็เป็นคนขายของเหมือนกันนะคะ เราก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาหรือแนะนำวิธีการใช้นะคะ แล้วก็รู้ที่มาที่ไปที่จะให้เขาแบบซื้อได้อย่างสบายใจนะคะ เออ อย่างนั้นเราก็เลย อ๋อ แบบนี้เราก็ไม่สะดวกที่จะโอนเงินเหมือนกันนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ว่าเขานะคะ เราก็เอาแบบนี้แล้วกัน เราก็ สงบใจไว้เราไม่เอาก็ได้นะคะ เพราะว่าสินค้าหลายอย่างบางทีเราซื้อมาก็ไม่ได้ใช้นะคะ ก็เป็นขยะกองเต็มบ้าน เอาเป็นว่าเราได้ใช้จริงๆ แล้วเราก็สบายใจที่จะได้ซื้อจริงๆ รู้ที่มาที่ไปว่าเขามาจากไหนนะคะ และเราก็ค้าขายกันด้วยความสบายใจดีกว่านะคะ ก็เราใช้เครื่องมือออนไลน์เพื่อย่นระยะเวลาการเดินทางนะคะ เราจะไม่มาหลอกลวงกันดีกว่านะคะ พี่คิมสุชัญญามาดามสุ เกษียณสุขสุขภาพดีมีเงินใช้ทุกๆคนนะคะ